สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องสังวาลพารวยครับ ยังไงบ้างเนาะครับผม มีใครได้เฮ ได้ฮา <laughs> บ้างครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วไม่ได้ลงคลิปครับ ลงไปคลิปเดียวครับผม คลิปนี้ครับผม คลิปคุณป้าใจดีครับผม เลขมีที่มาครับผม ถูกทั้งบนทั้งล่างครับผม จับคู่ เดี๋ยวจะลงคลิปนี้ให้ครับ แล้วก็เลขเด่นเลขติด เดินดีครับ งวดที่แล้ว เข้า 5 เข้า 6 บนล่างครับผม วันนี้ตามต่อครับ เลขเด่นเลขติดยังเดินดีอยู่ครับ ตามต่อนะครับ หวยลาวก็ปังมากครับผม อาทิตย์นี้ถูก 3 วันครับ หวยลาว ตำลาวแซ่บๆ วันนี้ก็เกือบแตกบนแตกล่างครับผม เลขติด ติดบนล่างเดินดีครับผม แตกบนล่างมา 2 วันแล้ว แตกบนแตกล่างครับ วันจันทร์ จันทร์ที่เท่าไหร่เนาะพี่น้อง <laughs> สับสนครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปครับ เคลียร์งานกลับบ้านครับผม เพิ่งจะกลับจากต่างจังหวัดครับ งานยุ่งมากเลย ทำงานไปด้วยครับผม ลงคลิปไปด้วยครับพี่น้อง ม่วนกุ๊บครับ ตัวเลขก็เข้าดีอยู่นะครับผม แนวทางก็เข้าดีครับ แต่จับคู่ไม่เข้าครับผม เลขเด่นก็ เด่นล่างก็หลัก 10 ไปอยู่หลักหน่วยครับ งวดนี้ตามต่อครับผม งวดนี้ไม่ปักหลักครับผม เอาเป็นทำเป็นเลขติด ติดล่างครับผม มาได้ทั้งหน่วยทั้ง 10 ครับ ตามต่อครับผม วันนี้จะลงแนวทางของ FC คุณป้าใจดีครับผม มา ลุยเลยครับ ตามต่อครับผม ลุยต่อครับ โบได้กล้วยมาครับผม กลับจากต่างจังหวัด ไปดูกล้วยมาครับ ไปดูสวนกล้วยสวนมะพร้าวมาครับผม ปลูกมะพร้าวมา3 ปี 3 ปี 3 ปีครับผม มะพร้าวขาดน้ำครับภาคอีสานครับผมกาฬสินธุ์พี่น้อง มะพร้าว น้ำพ่อครับผมช่วงนี้ไข่แน่ครับ ได้น้ำฝนครับผมมาดูของคุณป้าครับผม ของคุณป้าใจดีครับงวดที่แล้วลงให้คลิปเดียวคลิปนี้แหละครับนี่ พี่น้องครับ เลขออกบน6 665ครับผมไม่น่าเชื่อ66มาได้3งวดแล้วครับ2ปีนี้6เดินดีบนครับ บน6เดินดีมากครับผม ผมไล่ดูแล้ว8-9งวดแล้วครับข้างล่างออก59ครับผม665ครับ เข้านี่ครับผมจับคู่59ล่างครับผม เข้าบนเข้าล่างเลยครับแค่คลิปนี้คลิปเดียวครับเดือนที่แล้วครับงวดที่แล้วนี่ ลงไอ้สูตรนี่ครับผม แอดบ่มีเวลาลงครับ ไม่ได้อัดคลิปเลยครับ มา ตามต่อครับผม เอาเลขของคุณป้าไปก่อนครับ คุณป้าใจดีครับผม รัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยวันที่16เดือน10 67ครับผม คุณป้าใจดีครับผม โอ้ยตัวหนังสือกระเดิน ดีสุดแล้วครับ <laughs> พี่น้อง <laughs> ตัวหนังสือไม่ค่อยสวยครับผม ลายมือไม่ค่อยสวย
ฝนตกอีกแล้ว
ฝนก็ตกพี่น้อง วันนี้วันที่ 4 ศุกร์ที่ 4 ครับผม
ฝนมาอีกแล้ว
ฝนตกสามรอบแล้วครับ เลขมีที่มาครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับสูตรเลขของคุณป้าใจดีครับ เลขมี ที่มาครับผม อ่ะ ลุยเลยครับ งวดที่แล้วออก 665 ตำราครับผม แนวทางดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ FC จับคู่กันเลยนะครับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วผมให้จับคู่กันเองครับผม งวดนี้เด่น เด่น นี่ครับ งวดนี้เด่นที่ 9 กับ 8 ครับผม บนล่างครับ ลืมเขียนพี่น้อง บนล่างครับผม จับคู่ครับ FC ลองจับกันเองครับผม ผมยังไม่ได้ไปคิดสูตรครับผม ยังไม่ได้ทำการบ้านครับ เอาคลิปนี้มาลงก่อนครับผม ฝนตกครับผม ต้องพูดแรงหน่อย ไม่ได้ยินครับ ขอโทษหลายๆ ครับผม อัดคลิปตอนคืนครับผม เพิ่งเลิกงานมาครับ โอ้ย กล้องหลุด แคปหน้าจอครับผม จับคู่กันเองครับผม ลองจับดูครับ 39 ไหม 59 ออกไปแล้ว 56 ก็ออกไปแล้วครับ เหลือ 8 กับ 9 92 93 82 83 หรือว่าจะ 58 58 68 ครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณ FC ครับที่มารับชมคลิปให้ครับผม ลืมบอกครับผม แนวทางทางช่องเป็นแค่สูตรคำนวณครับผม ไม่สนับสนุนเด้อพี่น้อง ให้เล่นการพนันสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม แคปหน้าจอครับ FC จับเองครับ วันนี้ยังไม่ได้คิดสูตรครับผม ยังไม่ได้ไปทำการบ้านครับผม เอาคลิปนี้มาลงก่อนคลิปแรกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 10 ปี 67 ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ